ในวงการดนตรีถ้าเอ่ยถึงสามพี่น้องตระกูลกิฟจากเกาะอังกฤษในนาม Bee Gees ย่อมปฏิเสธได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักครับ โดยเฉพาะนักฟังเพลงตั้งแต่ยุค 60 เป็นต้นมานะครับ Bee Gees มีบทเพลงที่โด่งดังไปทั่วโลกมากมายหลายเพลง โดยเฉพาะในประเทศไทยถ้าเอ่ยถึงเพลง I Started a Joke นะครับ ก็จะเป็นเพลงเอกที่หลายๆ คนใช้เป็นเพลงในการหัดเล่นกีตาร์ครั้งแรกครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขอเล่าประวัติของ Bee Gees แค่พอสังเขปนะครับ เนื่องจากท่านสามารถหาชมได้ตามแหล่งโซเชียลทั่วไปครับ สามพี่น้อง Bee Gees ประกอบด้วยแบร์รี่ กิฟพี่ใหญ่ มอริส กิฟซึ่งเสียชีวิตแล้ว และโรบิน กิฟเสียชีวิตแล้วเช่นกันครับ จริงๆ แล้วตระกูลกิฟยังมีน้องเล็กอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อแอนดี้ กิฟซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในวง Bee Gees ออกอัลบั้มเดี่ยวแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ปัจจุบันก็เสียชีวิตแล้วเช่นกันครับ สามพี่น้องตระกูลกิฟเกิดที่เกาะมานประเทศอังกฤษนะครับ ช่วงวัยเด็กก็อาศัยอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ และก็ครอบครัวก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียในยุคปลายปี 50 ครับ Bee Gees เริ่มเข้าวงการเพลงในยุคปี 60 นะครับ ทั้ง 3 คนก็มีเพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกหลายร้อยเพลง ในวัยเด็กก็นับว่ารู้จักเพลงของ Bee Gees น้อยมากนะครับ เพราะสมัยนั้นไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ นอกจากฟังเพลงตามสถานีวิทยุที่เขาเปิดให้ฟังนะครับ หรือไม่ก็ไปหยอดตู้เพลงฟังนะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างก็คือก็จะมีหนังสือเพลงที่หัดเล่นกีตาร์นะครับ แต่ก็ได้รู้จักกับเพลงของ Bee Gees แค่เพียงผิวเผินครับ ก็จะเริ่มมารู้จักเพลงของ Bee Gees อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ผมน่าจะอยู่ที่มศ2หรือมศ3หรือปวช นี่แหละ ก็ราวๆปี 20 หรือ 21 ครับ ซึ่งตอนนั้นเขามีเพลงที่ดังมากๆ อย่างเช่น How Deep Is Your Love Too Much Heaven แล้วก็อัลบั้มชุด Saturday Night Fever นะครับ ซึ่งเป็นเพลงดังของ Bee Gees ดังมากๆเลยนะครับ ช่วงนั้นดังไปทั้งโลกเลยแบบ รู้สึกฟังแล้วแบบโอ้โหแบบชอบแล้วก็อยากจะเล่นแบบ Bee Gees เขานะครับจำได้ว่าช่วงนั้นผมไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ไปช่วยญาติขายข้าวต้ม ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านข้าวต้มนั่นแหละนะฮะ ก็ได้ฟังวิทยุที่เขาเปิดทั้งวันอย่างเพลง Tragedy Night Fever Staying Alive หรืออีกได้หลายเพลงซึ่งเป็นอยู่ในยุคดิสโก้พอดีนะครับ ตอนนั้นก็เพราะมากสนุกสนานมากครับ จนกระทั่งเวลามันผ่านไปนะครับ ผมเรียนจบชั้นปวสนะครับ ก็กลับไปที่อุบล ก็ไปทำวงกับเพื่อนชื่อวง The Best นะครับ ก็อย่างที่คลิปที่แล้วก็ได้ทำให้ดูว่าผมไปเล่นที่ไหนมาบ้างนะครับ ช่วงนั้นก็มีแรงบันดาลใจจากวง Grand X นะครับ ซึ่งเขานำเอาเพลงเมดเล่ของ Bee Gees นี่แหละมาทำเป็นออกเทปนะครับ เป็นเทปคาสเซ็ตนี่แหละ แต่ก็เป็นอัลบั้มชุดเมดเล่ คือเราได้ฟังแล้วโอ้โห พี่เขาทำได้เหมือนมาก BG โดยเฉพาะพี่แจ้เขาร้องเพลง BG นี่ชอบมาก ก็เลยได้พากันแกะเล่นนะครับ แล้วก็ได้ฝึกร้องมา ซึ่งตอนนั้นก็นับว่า Grand X นะครับได้นำเอา Bee Gees มาเล่น แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมมากในยุคนั้นครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้นำเพลงของ Bee Gees มา ทำมาหากินอยู่ตลอดนะครับ ก็จะเล่นตามคำขอเล่นตามอารมณ์ที่เราอยากเล่นหลายๆเพลงที่ฮิตนั่นแหละฮะก็เล่นมาตลอดครับ จนกระทั่งผมกับเพื่อนๆนะครับ ได้มาทำวง Wai Chara นะครับ ก็ได้ลองเอาเพลงของ Bee Gees นี่แหละกลับมาเล่นอีก 2-3 เพลงนะครับ อย่างเช่นเพลง How Deep Is Your Love แล้วก็เพลง I Started a Joke นะครับทำเป็นเมดเล่บวกเข้ากับเพลง Massachusetts นะครับ ซึ่งก็ โดยเฉพาะเพลง I Start a Joke Medley กับ Massachusetts นี่ก็ เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากใน ที่ในคลิปที่เราทำไปไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับและก็ คำคอมเมนต์ที่ดีๆ จากเพื่อนต่างชาติทั่วโลกนะครับ ก็มีตอนนี้มียอดวิวอยู่ประมาณ 200,000 ครั้งนะครับในการดู ซึ่งเราก็ประหลาดใจมากและก็ คาดไม่ถึงจริงๆครับว่า เพลงของ Bee Gees ที่เรานำมาเล่นกันสนุกสนุกที่บ้านนี่แหละก็ได้รับความนิยมนะครับ ก็ได้รับความชื่นชมว่าร้องได้ใกล้เคียงนะ หรือการเล่นในอารมณ์ของเมดเล่นี่ เขาฟังแล้วเขาชอบนะครับ เราก็รู้สึกดีใจครับ ซึ่งวง Wai Chara เองนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณ Bee Gees นะครับ ด้วยความจริงใจและด้วยความชื่นชมเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปเพลงทั้งสองของ Bee Gees นะครับที่พวกเราเล่นนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ครับถ้าท่านชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ รบกวนทุกท่านกด subscribe กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เราก็จะมีสาระดีๆ มาให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ